อ้าวอองตองมาพอดีเลยลูกจะไปไหนจ๊ะ
หนูจะไปเดินเล่นฝั่งโน้นค่ะ
แม่ฝากทุเรียนไว้นะจ๊ะถ้าเจอใครน่าสงสารน่ะหนูให้เขาไปนะจ๊ะ
ทำไมเราไม่ให้ข้าวให้น้ำแล้วให้เงินแทนนะแม่ทำไมเราต้องให้ทุเรียนเขาด้วยอ่ะ
ให้ทุเรียนลูกนี้เขาจะได้มีกินมีใช้ไปตลอดไง
แต่บางคนเขาก็ไม่ชอบนะแม่ทำอะไรแปลกๆอยู่เรื่อยเลย
เอานะเชื่อแม่เถอะรีบไปเดี๋ยวจะค่ำซะก่อน
เออ สวัสดีครับคุณนาย
สวัสดีจ้ะ
คือว่าผมสนใจจะซื้อต้นทุเรียนคุณนายนะครับราคาสิบล้าน
ฉันไม่ขาย
ทำไมถึงไม่ขายล่ะครับผมไม่ได้ซื้อสวนมะยงชิดทั้งสวนนะครับผมซื้อแค่ต้นทุเรียนต้นเดียวเองอะสิบล้าน
ต่อให้คุณจะให้สิบล้านยี่สิบล้านสามสิบล้าน ฉันก็ยืนยันตรงนี้ว่าฉันไม่ขาย
ได้
มาทางไหนกลับไปทางนั้นเลย
แล้วเราจะได้เห็นดีกัน
แม่ทำไมแม่ไม่ขายต้นทุเรียนให้เขาล่ะเนี่ยต้นเดียวสิบล้านบาทเลยนะแม่เงินดีมากๆเลยนะทำไมแม่ไม่ขายอ่ะ
ต้องรู้ไหมว่าสวนทุเรียนเนี่ยกับสวนมะยงชิดเนี่ยเป็นมรดกของหนูนะลูก มันจะทำให้หนูมีกินมีใช้ไปตลอดชีวิต วันนี้หนูอาจจะยังไม่เข้าใจหรอกลูก ไปได้แล้วไป
พี่คะหนูให้ทุเรียนค่ะ
ไม่เอาอ่ะ มีตังค์ไหมอยากได้ตังค์มากกว่าอ่ะ
หนูไม่ได้พกเงินสดมาเลยอะค่ะพี่
อะไรเนี่ยมีตังค์ก็แบ่งๆกันใช้บ้างดิวะ
เออพี่ไม่เอาทุเรียนจริงๆหรอคะ
เป็นขอทานไม่ได้อยากได้ของเว้ยอยากได้ตังค์ไปเลยไปไกลๆเลยไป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  ไปไปสิไป ขอทานหน่อยจ้าพี่จ๋าพี่จ๋าขอตังค์กินข้าวหน่อยจ้าพี่จ๋า ขอบคุณจ้า อะไรเนี่ยบาทเดียวเองเหรอ ทำบุญทำทานหน่อยจ้ะพี่
นี่ที่นี้ไม่รับสมัครงานพูดไม่รู้เรื่องไงฮะฉันก็พูดไปแล้วออกไปได้แล้ว
เออคือว่า
ไม่ต้องพูดออกไปเกะกะขวางหน้าร้านออกไป เสียเวลาทำมาหากินจริงเลย โอ๊ย
เออพี่คะ คือแม่หนูเคยสอนไว้อะค่ะว่าถ้าเจอใครลำบากให้เอาทุเรียนให้อะค่ะ
อืม ขอบคุณในความมีน้ำใจนะ แต่พี่คงรับไม่ไม่ได้หรอก คือพี่ไม่ได้รังเกียจอะไรเลยนะ แต่ตอนนี้คือพี่ไม่มีงานทำอ่ะ ถ้าน้องพอจะมีงานให้พี่ทำพี่ก็ยินดีนะ
เอ่อ ก็มีนะคะ ที่บ้านหนูทำสวนมะยงชิดอะค่ะ พี่สนใจไหมคะ
จริงเหรอคะ
ค่ะ
ดีเลย
แม่คะ ไม่มีใครอยากได้ทุเรียนเลยค่ะแม่
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะ คนที่เขาไม่ได้ทุเรียนอ่ะคือคนโชคไม่ดีนะลูก
ทำไมแม่พูดแปลกๆอีกแล้วอะแล้วทำไมเขาถึงโชคไม่ดีล่ะแม่ อ๋อแม่ พี่คนนี้เขาตกงานอยู่ค่ะ พี่เขาหางานทำหนูก็เลยให้เขามาช่วยงานแม่ที่สวนค่ะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้หนูกำลังตกงาน แล้วก็กำลังหางานทำพอดีเลยค่ะ หนูสามารถทำได้ทุกอย่างเลยนะคะ งานหนักงานเบาแค่ไหนหนูก็สู้ค่ะ ขอแค่มีงานทำก็พอค่ะ
อืม ถ้าอย่างนั้น เริ่มงานวันนี้เลยก็ได้นะจ๊ะ
วันนี้เลยเหรอคะ
จ้ะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณนะ
ลูกนี้แหละ กินได้ละ นมนมเดี๋ยวมาเก็บต้นนี้ด้วยนะ ออกเยอะขนาดนี้ เอาไปแบ่งปันคนอื่นดีกว่า
ป้าจ๊ะ ฉันขอเงินกินข้าวหน่อยได้ไหมจ๊ะ วันนี้ทั้งวันยังไม่ได้กินข้าวเลยจ้ะ ขอเงินได้แค่บาทสองบาทเองป้า
ป้าให้ทุเรียนละกันจ้ะ
โอ๊ย วันนี้วันบ้าอะไรเนี่ย ทำไมมีแต่คนให้ทุเรียนอ่ะ โอ้ยวันนี้เป็นทั้งวันเลย ป้าฉันไม่เอาหรอก ฉันเป็นขอทาน ฉันอยากได้เงิน
ยี่สิบจ้ะ
ป้า ฉันขอนี่ได้ไหมร้อยหนึ่งอะอย่างน้อยวันนี้นะฉันก็จะได้กินอิ่มๆไงป้ายี่สิบเนี่ยไม่พออะไรหรอก มาป้า มา
แล้วเธอไม่อยากรู้หรอ ว่าทุเรียนลูกเนี้ย เป็นยังไง
โอ๊ย ไม่อยากรู้หรอกป้า เสียเวลาชีวิต
แต่ทุเรียนลูกเนี้ยมูลค่าสิบล้านเลยนะ
นี่ป้า ป้าคิดว่าฉันเนี่ยเหมือนคนโง่หรือไง ทุเรียนอะไรตั้งสิบล้าน โอ้โห
นี่ไงจ๊ะ ทุเรียนทองคำ
โอ้ทุเรียนทองคำ
เดี๋ยวก็ไหนเธอบอกเธอไม่เอาไงทุเรียนทองคำลูกนี้
โอ้โหทุทุทุเรียนทองคำเหรอป้า
คนอย่างเธออะ โลภมากแล้วจะไม่เหลืออะไรเลยในชีวิตนี้ออกไปจากร้านนี้ซะ มีมือมีเท้าดีๆไม่รู้จักหางานทำมีชีวิตที่ดีแต่ไม่เลือกเลือกที่จะไม่ทำงานสุดท้าย ก็ไม่เหลืออะไรเลยออกไปซะ สวนแห่งนี้ไม่ต้อนรับ
โอ้อองตองพี่ตามหาตั้งนานอยู่ตรงนี้นี่เองเออ
มีอะไรหรือเปล่าพี่บัว
คือ พี่บัวว่าจะขอลากลับบ้านสักสองสามวันนะจ๊ะพี่จะได้ไปเก็บเสื้อผ้าแล้วก็มาทำงานที่นี่ไง
ได้ได้พี่บัว
ขอบคุณมากเลยนะ
โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวหนูบอกแม่ให้นะ
ขอบคุณจ้ะ
จำได้ว่าอยู่ตรงนี้นี่นะ หายไปไหนนะ
แม่หาอะไรหรอ
แม่หาทุเรียนอยู่อ่ะจ้ะลูกจำได้ว่าว่าวางไว้ตรงนี้นะ
แต่มันเป็นทุเรียนแค่ลูกเดียวเองนะแม่ เมื่อวานน่ะแม่ยังให้หนูเอาไปแจกคนอยู่เลย อืมหายลูกเดียวก็คงไม่เป็นไรหรอกค่ะแม่
อองตองแต่มันเป็นทุเรียนทองคำนะลูก
ฮะ ทุเรียนทองคำเหรอคะแม่
ใช่ก็ที่แม่ให้เอาไปแจกคนหมายถึงว่าให้เอาทุเรียนทองคำอ่ะไปแจกช่วยเหลือคนไงลูก
อ๋อ หนูเข้าใจแม่แล้วค่ะ ที่แม่ทำไปก็เพราะอยากช่วยเหลือคนอื่น แต่ว่าวันนี้วันหยุดนะคะแม่ แล้วคนสวนก็ไม่มาด้วย แล้วมันจะหายไปได้ยังไงล่ะคะ
แต่ที่สวนเราอ่ะ มีคนสวนคนใหม่มานะ
พี่บัวเหรอคะแม่
บัวจ๊ะ
เออค่ะคุณนาย
บัวเห็นทุเรียนที่วางไว้อยู่ตรงนี้ไหมจ๊ะ
อ๋อทุเรียนทองคำใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะ
คือหนูเป็นคนเอาเก็บไว้เองค่ะไว้ตรงนี้กลัวมันโดนขโมยอะค่ะคุณนาย
โอ้ โล่งอก
ตกใจหมดเลยพี่บัว หนูนึกว่าพี่บัวขโมยไป
ไม่หรอกจ้ะนี่ค่ะ
นี่จ้ะฉันให้จ้ะ
เออให้หนูเหรอคะคุณนาย
ใช่จ้ะทุเรียนลูกนี้เหมาะกับบัวที่สุดแล้ว
เออ คุณนายให้หนูเหรอคะ
ใช่ รับไว้เถอะ
ขอบคุณมากเลยนะคะคุณนาย
หนูก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าทุเรียนที่หนูถือทั้งวันน่ะ คือทุเรียนทองคำ หนูเห็นด้วยกับสิ่งที่แม่ทำนะคะ
คนเราถ้ามีมากพอก็ต้องรู้จักแบ่งปันนะลูก
ค่ะ
อืม ขอชิมหน่อยสิ อืมกรอบมากเลยอะตามสูตรเป๊ะ
มาแล้วค่ะ หอมมากๆเลย อืม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะป้ายุ
ค่ะ
เมนูป๊อปคอร์นส้มตำของป้ายุเนี่ยอร่อยมากเลยนะคะเนี่ยไอเดียดีแบบเนี้ยฉันอยากรู้แล้วค่ะว่าเรื่องราวเป็นมายังไงถึงได้เมนูเด็ดๆแบบนี้ค่ะ
คืออย่างนี้ค่ะ ป๊อปคอร์นส้มตำของเราเนี่ยมี story ความเป็นมาด้วยนะคะ
อืม อุ้ยหล่อมากเลยอ่ะ อืม แม่บัง
ไอเดีย หนูจะกินแต่ป๊อปคอร์นไม่ได้นะลูก แม่ทำกับข้าวให้ก็ไม่กินน่ะ
โถแม่คะก็มันอร่อยนี่คะ แล้วอีกอย่างอ่ะหนูนั่งดูทีวีอยู่เนี่ยหนูไม่ใช่ว่าจะดูเฉยๆนะคะ หนูก็กำลังคิดหาวิธีการที่จะทำให้ร้านกาแฟของเราอ่ะมันดีขึ้นยังไงล่ะคะ
อืม แล้วงานการก็ไม่ทำลูก ชามก็ไม่ล้างที่นอนตัวเองยังไม่เก็บเลย เรียนจบมาวันๆน่ะ อยู่แต่กับป๊อปคอร์นกับ Netflix อ่ะ
โอ้ยคุณแม่คะก็หนูเพิ่งเรียนจบมานี่คะให้หนูได้พักหน่อยนะคะ อืมอืมแม่เชื่อมือหนูได้เลยนะคะว่าอีกหน่อยอ่ะหนูจะต้องคิดไอเดียออกแล้วก็หาวิธีช่วยร้านกาแฟของเราได้แน่นอนเลยค่ะ
แม่ก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะลูก
แน่นอนอยู่แล้วค่ะเพราะว่าแม่เนี่ยมีลูกสาวทั้งสวยแล้วก็เก่งแบบนี้ยังไงล่ะคะ
เอ้ยพูดอย่างนี้ใครจะไปโกรธลง
โอ้ มาดูด้วยกันดีกว่าค่ะว่าแม่จะกินป๊อปคอร์นไหมคะ หนูป้อนค่ะ
เบื่อละป๊อปคอร์นน่ะ เมนูค่ะ
โอ๊ยไม่ดูไม่ดูไม่ดู เอาส้มตำมาที่หนึ่ง
มะละกอหมดค่ะส้มตำก็เลยรับออเดอร์ไม่ได้ค่ะ
โอ้ เป็นไปได้ยังไงเนี่ยข้าติดใจในรสชาติส้มตำร้านนี้มากเลยนะ ถ้าอย่างนั้นเอาน้ำส้มตำมาอย่างเดียวก่อนก็ได้
น้ำส้มตำแต่มะละกอหมดนะคะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมีแค่นั้นก็เอาแค่นั้น
แล้วเครื่องดื่มล่ะคะ
น้ำเปล่าแล้วกัน
ได้ค่ะ ป๊อปคอร์นทางร้านเป็นอาหารทานเล่นแจกฟรีนะคะวันนี้
โอ้ขอบใจจ้ะ ป๊อปคอร์นแจกฟรีอย่างนั้นเหรอ อืม โอ้ หน้าตาดีจังเนี่ย ไม่ใช่ป๊อปคอร์นนะเราอะ อืม อืม อร่อยขนาดนี้ ทีละชิ้นไม่พอ อืม อื อืมอร่อยเกิน
แอมแกดูสิ ตัวนั้นเขากินอะไรอ่ะน่ากินว่ะ
ฉันก็ไม่รู้นะเว้ยแกลองเดินไปถามไหม
โอ้ไม่เอาอ่ะหน้าตาน่ากลัวขนาดนั้นอ่ะฉันไม่ไปหรอกถามเด็กเสิร์ฟดีกว่า
ได้บ่ยากน้องๆพี่
ค่ะ
เอาเหมือนไอ้โต๊ะนั้นอะหนึ่งที่เอามาเสิร์ฟเลยนะมันคืออะไรนะ
อ๋อ โต๊ะนั้นเหรอคะ เขาทานป๊อปคอร์นส้มตำค่ะ
งั้นรีบออกมาเลย
รีบเลยนะหิวมากเลยเนี่ย
ได้เลยค่ะ รอสักครู่นะคะ
เป็นไงเชื่อฉันยังบ่ยาก
โอ้จัดไปโจ
มาแล้วค่ะ นี่เลยค่ะ ป๊อปคอร์นส้มตำค่ะ
เอาแม่
จวดจวด
แปลกจัดเลยว่ะ โอ้ ไม่อยากจะเชื่อ
อืม
แซ่บเสยเป็นไปได้จังไงวะ
โอ้
อืม อืม
เผลอแป๊บเดียวหมดซะละ ว้าวุ่นเลยทีนี้แม่ค้า
รับอะไรเพิ่มดีจ๊ะ
นี่รู้ตัวไหมว่าทำอะไรอยู่
ไม่ไม่อร่อยเหรอจ๊ะน้ำยำ
อยากจะบอกมากเลยว่าป๊อปคอร์นกับน้ำส้มตำเนี่ยอร่อยมากเลยอ่ะ
โอ๊ย ทำเอาเจ๊ตกอกตกใจไปหมดเลยตกลงอร่อยหรือไม่อร่อย
อร่อยมากเลยสิเนี่ยถ้าแบบเนี้ยฉันไม่ได้มาร้านเจ๊ฉันจะไปหากินที่ไหน
เอา ป๊อปคอร์นใส่น้ำส้มตำอร่อยจริงหรอ
อร่อยมาก นี่ฉันเนี่ยว้าวุ่นเลยอ่ะทีเนี้ยต้องมาร้านเจ๊ทุกวันแน่ๆเลย
เอางี้ละกันจ้าถือว่าเป็นความครีเอทีฟเมนูใหม่ให้ทางร้านวันนี้ไม่คิดเงินแล้วกันนะจ๊ะ
วัยรุ่นยุคเก้าสิบอย่างฉันอ่ะไม่ชอบหรอกของฟรีกินเราต้องจ่ายเอาไป
โอ้โห หล่อแล้วยังหยิ่งนะจ๊ะ
ไปละ
ขอบใจจ้า ป๊อปคอร์น ส้มตำ
โอ้ น้องเก็บตังค์หน่อย
ส้มตำสองสัญชาติ
ไม่แพ้ส้มตำอีสานบ้านเฮาเลยว่ะ น้องไอเดียดีมากเลยนะว่าแต่กี่บาทเนี่ย
สี่สิบบาทค่ะ
สี่สิบเองเหรอโห
แกจ่ายก่อนไป
อ่ะ พี่ให้ร้อยหนึ่งเลยแต่น้องต้องเอาเมนูเนี้ยเป็นเมนูประจำร้านเลยนะ
ได้ค่ะหนูสัญญาค่ะหนูจะบอกเจ๊เจ้าของร้านให้นำเมนูนี้เป็นเมนูยอดฮิตประจำร้านเลยค่ะ
ได้เลยไป
รีบรีบเอาลงเมนูนะเดี๋ยวมากินใหม่พรุ่งนี้
ได้เลยค่ะขอบคุณมากนะคะ
ไปกันเรา
ไปกลับเถอะ ทำไมวะ
เป็นยังไงบ้างคะ story ของป๊อปคอร์นส้มตำของทางร้าน
เรื่องมันก็เป็นแบบนี้เองนะคะป้ายุ
ค่ะ
จริงๆแล้วดิฉันเนี่ยมาจากครัวคุณตุ่มนะคะ
ครัวคุณตุ๋มโอ้ ป้าเคยดูชอบดูรายการนี้มากๆเลยค่ะ
ใช่ค่ะป้ายุที่ฉันมาในวันนี้ฉันอยากจะเชิญป้ายุไปออกรายการเพื่อเป็นแนวทางให้กับผู้ประกอบการรายอื่นๆค่ะป้ายุ
ออกรายการครัวคุณตุ๋มเมื่อไหร่คะ
ใช่ค่ะ
อุ้ยป้ายินดีมากๆเลยค่ะแล้วจะให้ป้าไปออกเมื่อไหร่คะ
คุณป้าพร้อมเมื่อไหร่สามารถบินไปได้เลยค่ะ
โอ้ดีใจจังเลยค่ะ เอาอย่างนี้นะคะถ้าป้าไปออกรายการแล้วถ้าใครอยากจะได้สูตรป๊อปคอร์นส้มตำนะป้ายินดีแจกเป็นวิทยาทานฟรีเลยค่ะ หรือไม่ก็มาติดต่อที่ร้านตองติงคิทเช่นที่นี่ได้นะคะ
ได้เลยค่ะป้ายุยินดีที่ได้ร่วมงานด้วยนะคะ
อุ๊ย ยินดีเช่นกันค่ะขอบคุณค่ะลองทานดูอีกทีสิคะรสชาติยังอร่อยเหมือนเดิมนะถึงจะทิ้งค้างไว้สักพักนึงอ่ะ เป็นยังไงบ้างคะ
อร่อยมากเลยค่ะ